จะเข้าทางไหนว่าผมระแวงไว้แล้วบันไดหรือเปล่า
ดูให้
ดูบันไดผมด้วยนะทางนั้นอ่ะ
ตาย ตาชวน
อะไร
เอ่อ ตอนนี้ขับรถขึ้นมาจากแซศูนย์อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ขับอยู่บ้านแต่ง
อ๋อ
กำลังทำความสะอาดอยู่
ว่าไอ้เฮียนี่ล่าล่า airdrop ไม่แน่เลย ที่ Valorant เนี่ย
ของมันขาดเยอะไงต้องเอาคืนหน่อย เยอะมาก ถ้าจะเข้าเนื้อบ้านตาแจ็คไม่ได้อะไรไปเลยนอกจากระเบิดความสะใจอ่ะ
อืมเออมันได้มันได้แค่ความสะใจอ่ะมันแค่อยากจะยิงเฉยๆอะผมว่า ไม่อยากได้ของของผมว่ามันน่าจะมีเยอะอยู่ ใช่ไหม
มันน่าจะมาระเบิดรถทิ้งเห็นรถเราเยอะหมันไส้อ่ะ
อืม
มันน่าจะเหวออยู่วันนั้นที่ตาแจ็คขับไปหามันมันยังเหลือรถอีกคันนึงอ่ะแต่งอยู่
อืม ตกใจมึงเอารถมาจากไหนวะ <laughs>
มีรถเหมือนเหมือนเสกเลยเนี่ย
คือแม่งน่าจะโมโหน่าดูอะ แม่งระเบิดรถทิ้งหมดเลย
ก็เหมือนที่มันเหมือนที่ตอนแรกมันเล่นดีแจ็คบอกไงเฮ้ยอยู่น็อตหลุดเนี่ย อยู่มันจะมันจะสติแตกเลย นี่แจ็คแจ็คใช่ไหม
อือฮึเปิดประตูให้หน่อย
ว่า ว่าวอลเลนมาดูบ้าน
โหข้างในกำแพงสี่
ยังไม่เสร็จ แค่หน้าข้างหน้าหน้าเดียวเองทำอยู่คนเดียวตรงเนี้ย อัพกำแพงหน้าที่ผมไง ถ้าเดี๋ยวตาแจ็ควันไหนว่างก็มาช่วยกันทำอ่ะ
ทางเข้ามีกี่ทางเข้ามาข้างใน
ทางเดียว
ตรงนี้เลยใช่ไหม
อืมถ้าจะทำก็ไปเจาะข้างหลังเนาะข้างหลังไม่ได้ทำ
ไม่ทางเข้าที่จะมาตรงนี้มีทางเข้าทางเดียวใช่ไหม
ใช่หมายถึงเข้าบ้านเราอ่ะ ที่เหลือปีนเขาเอาที่เหลือ
ใช่ มันต้องทำไงถึงจะเข้าได้ตรงโถงกลาง ปีนหน้าต่างไม่ได้
หน้าต่างบางจุดปีนได้ โอ้มันทักทายใครไม่รู้ อันนี้คือปิดตายเลยโซนเนี้ย
ดูบรรทักไฮ <laughs>
น่าจะแจ็คเดี๋ยวไปดูพื้นที่ด้านหลังมีปัญหาอยู่เพราะมันแคบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอทิ้งของไว้กันของเต็มเต็มตัวเลยเนี่ย
The next day.
เป็นก็หมดละ
ทำไมเซิร์ฟมันกระตุกกระตุกแหลกๆอย่างนี้วะ
ใครโดนใครโดนอ่ะอ่าโดนแล้ว
มันยิงเล่นมันยิงเล่น กระตุกยังวะ มันอยู่ชั้นล่างใช่ไหมมันยังไม่ขึ้นมาใช่ไหม
มันมันยิงโยนระเบิดแต่ตะโอ๊ตอยู่
มันยังไม่ขึ้นมาใช่ไหม
มันยังอยู่ชั้นหนึ่งอยู่เลยไล่เคลียร์ระเบิดอยู่
กูได้เห็นหน้ามันก่อนสักครั้งเถอะไอ้เหี้ย
ทางขึ้นมีทางเดียวเราไปดักทางขึ้นดิจะมาอยู่อะไรตรงนี้
ออกทางตะแจ็คจะไม่ได้มันมีอุโมงค์ลับอยู่
เออไปดัก
วงเวียนอะ
ถ้างั้นแบ่ง
สามสาม
สาม
ทางขึ้นมีสามทาง
มันก็สามคนไป
อืม
เอ่อตอนนี้มันน่าจะอยู่ตรงทางทางลับกับหลังบ้าน อยู่ตรงทางลับทาง N N W อ่ะ
ผมดู หน้าระเบียง
หรือว่าเราตั้งรับชั้นสามดีพี่ไนท์
อย่าเพิ่งจะไปถอยไปสุดดิ
ตั้งรับตั้งรับชั้นสามชั้นสาม
ถ้าถ้าถอยไปสุดก็คือจบเลยนะ
มันยิงกดลงไปได้ทุกชั้น
คือจะปล่อยให้มันวิ่งเล่นในบ้านเลยนะตาชวนถ้า ถ้าตาชวนอยู่ไปอยู่แต่ห้องปืนห้องปืนอย่างงี้มันเปิดทีเดียวปุ๊บมันระเบิดเข้าเราตายหมด
person ไม่ได้ใช่ไหม
ผมไม่
มันจะ
ไม่
เอ่อ
มันดูแบบ third person ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้พี่
คือเราไม่มี fame point ตายเกิดขนาดนั้นไงถ้าทีเดียวจบนี่คือพลาดแล้วจบเลยนะ
ใช่
อืม
เหลือร้อยยี่สิบ
ไม่ที่ผมพูดแต่แจ็คไม่ใช่ชั้นสามนั้นไอ้นั่นชั้นสี่แต่แจ็ค เอาห้องปืนชั้นสี่ชั้นสามคือระเบียงนี่ไง
เราอยู่ชั้นสามมายิงกดลงไปอะปลอดภัยกว่า
อืม
ถ้ามันเดินขึ้นมาให้มันฝ่าดงระเบิดมาก่อน
เงียบเงียบใครวิ่งใครวิ่ง
พวกมัน
พวกมันวิ่งนะ
ขับรถ ขับรถมันจะบนรถ
คิดว่ากูโง่สัตว์ กด spacebar แล้วกด W อะ เกือบยิงอะ
มันไม่ไปทีนะ ข้างนี้มันจะ จับไฟกัน
อดเอาอีกสองชั่วโมง
ชั่วโมงสุดท้ายอ่ะเหมือนเดิมมันจะ ยัดระเบิด
อือฮึ แล้วแจ็คผมดักตรงระเบียงนะ
ชั่วโมงชั่วโมงสุดท้ายอ่ะมันจะโถมเข้ามาทั้งชุดข้างหน้า
ผมว่าอย่าอย่านอนดีกว่าเป้าโคตรนิ่งจริง เป้าเล็กก็จริงแต่มันไม่ผมว่ามันไม่อยู่ป่าว่ะ
แล้วขึ้นไปเอาปืนก่อนนะ
นั่งดีกว่า
ตาโอ๊ตบอกว่ามันไม่เคยเจอบ้านไหนที่ระเบิดเยอะเท่านี้มาก่อนอะ
โอ้บ้านเราอย่างหนายังหายนะ
มัน
กำแพง
ซีโฟสิบลูกครับพี่ไนท์ผมถอดใจเลย ไม่คิดว่าจะมีซีโฟเยอะเหมือนเสกขนาดนี้
ไม่นะเซิร์ฟไอตูนมันคนก็เล่นเยอะนะแต่ ซี โฟ นี่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ
อันนี้ผมเชื่อตาโอ๊ตนะว่ามันเล่นซีโฟหลายลูกอ่ะ
ผมไม่เชื่อ
ใครยิง
มัน มันยิงมันเคลียร์ระเบิดแต่ว่ามันเห็นระเบิดเซนเซอร์ตาโอ๊ตวางไว้
อือฮึปล่อยมันปล่อยมัน
บอกให้เอาลองไว้ข้างล่าง ลองไว้เลย
มีใครดักตรงประตูเอ้ยบันไดผมไหม
นี่ผมดักอยู่เนี่ย
ดักไว้นะ
ข้างหน้าตาเอ็ก
ดักไว้นะดักไว้
วิ่งเหรอ
ผมวิ่งผมวิ่งดักไว้ดักไว้ ผมไม่มี holo ไม่มี red dot ด้วย ปืน เอ เค ผมอะ ขอขอทางหน่อย ไปดูไป ไม่มี
ปืนผมก็ได้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนปืนใหม่
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
หมายความ
เดี๋ยวสิบเจ็ดขึ้นมาหัวผมเนี่ย
ต่ำ
มาแล้วนะ
มันจะมาต่ำหน่อย
อืม
แม่งมันชิวมากนี่มันรูทของอยู่บนใต้ล่างผมเนี่ย
มันไม่มีลูกไฟสักลูกเหรอไม่
มาแล้ว
เห็นละเห็นละ
ไปไหน
ข้างล่างใต้ตีนกำลังขึ้นบันได ยืมบาเลตหน่อยพี่
อยู่ใต้กระชวนคนหนึ่ง
ยืมหน่อยนะ โอ้โห ไม่ใส่สโคปเลย นี่นะไม่ใส่สโคป
บอกใช้เล่นดอทไม่
นี่ก็ไอรอนไซเกิน
โดดละ สื่ออะไรเนี่ย
แม่งฟูจัด
มันตายขึ้นมาเหรอ
แค่วอลเลนเหรอ
อืมดูชื่อดูชื่อคิวปิดเด้
คือมันตายแล้วแบบ fame point ไม่ลดเลยเนี่ยนะ
ว่าไม่ใช่
พี่ขึ้นมาแล้วพี่ มันอยู่ในห้องหน้าเราแจ็ค มันอยู่ในห้องหน้าเราที่มันวิ่งกลับมาเมื่อกี้อะ
โหตี้คิงวะ
เห็นแวบๆใช่ไหมพี่
เป็นตัวเลยแหละ
มันวิ่งผ่านใช่ไหม
อืม เสื้อสีขาว
นั่นเลย
เมื่อกี้แม่งว่าจะยิงกูลืมกดเปลี่ยนแม็ก
อย่าออกมาเยอะนะพี่โดนบาเลตผมนะ
แจ็คมึงเล็งอะไรเนี่ย
<laughs> เล็งประตูเนี่ยข้างหน้าพี่เนี่ย
เอองั้นเดี๋ยวกูเล็งข้างๆประตู
จะเข้าทางไหนว่าผมระแวงไว้แล้วบันไดหรือเปล่า
ดูให้
อืม
ดูบันไดผมด้วยนะถ้างั้นอ่ะ
ตาย
เอาเป็นอะไรตาย
มันอะตายต่อหน้าต่อตา
ไม่มันเป็นอะไรตาย
โดนผมยิงเนี่ย
ไป
ได้ยินเสียงเลย
ไม่ได้ยินเสียงมึงยิงเลยอะ
จริงเหรอ
ได้ยินเสียงเสียงมันตะมันตายอ่ะ
เดินผ่านหน้าเมื่อกี้
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้ยินเสียงปืนมึงเลย
ผมใช้คาถาพี่
ก่อนจะหมดเวลาเรียนรถเราจะหายทั้งหมด
ช่างแม่งครับเลิกแล้ว
<laughs>
เชื่อผมพี่ไม่น่าเล่นแล้วเซิร์ฟเพี้ยนเนี่ย
มันได้ยินเสียงไง ใครย่อง
ไม่ใช่พี่
จะชวนว่างๆก็เอ่อกดแคปกดแคปหน้าจออะ
ระเบิด
ผมออกเกมมาแล้ว
อย่าโผล่มาเยอะนะพี่โดนบาเลตผมนะถ้ามันมาออกมา
กูไม่เห็นประตูนะ
โผล่โผล่ลองโผล่ดิโผล่ให้เห็นประตู ประมาณนี้อย่าออกเยอะเลย ด้านนั้นมาเหรอ มาเหรอ ฮัลโหล มันยิงหรือใครยิง ฮัลโหล มันอยู่ฝั่งตรงข้ามด้านขวาใช่ไหม
ก็
มันยิงพี่อ่ะ มันยิงพี่
เออวะ นั่งเฉียวหัวกูเลย
มันรู้ดีรู้ดีเกินเห็นไหม
มันอยู่ฝั่งขวามันอยู่ฝั่งขวา หมอบลงหมอบลงพี่อย่านั่งอย่านั่งสไนข้างนอกจะยิงหัวนะหมอบลง
เอ๊ะ แม่งตัวละครลุกเอง
ถ้าการบ้านอยู่จะเล่นต่อไหมเนี่ย
ทุบทิ้งเลยแล้วก็น่าจะได้ย้ายอ่ะมัน เซิร์ฟมันเกลื่อนเกินผมว่า ซี โฟ เกลื่อนเกิน
เอสเอซีโฟเกลื่อนไม่เท่าไหร่
มันใช้เกินมันใช้
แม่ง fame point โดนกับดักไม่ลดด้วย
อืม
ไม่แบบ
อันนั้นด้วย
มันมันเข้าเข้าง่ายเกินอ่ะวางตุ้มตุ้มแล้วมันก็เข้ามาเลยอย่างเงี้ยผมว่ามันง่ายเกินมันต้องแบบ ต้องยากกว่านี้อ่ะแบบ เออชั้นแรกอาจจะมีการปะทะกันชั้นสองเออประมาณสัก กว่าจะเออเข้าถึงชั้นในได้อันนี้แม่งแป๊บเดียวนะกำแพงเราแบบสามชั้นเลยนะ
อืม
แล้วอย่างตี้แม่งมันมันอยู่ได้เยอะเกินอ่ะสิบห้าคนอ่ะคิดดู มันเกินไป สักแปดคนสิบคนอะไรไออย่างนี้พอรับได้นะ
เซิร์ฟเซิร์ฟไอ้นั่นบ้านเก่าโบสถ์เราว่าโอเคแล้วนะ ถ้ามันไม่รี
ตรงไหนอะพี่
เติมไว้ก่อนหน้าเนี้ย
ไหนวะ บ้านโบสถ์ไหนวะ
ที่มัน บ้านโบสถ์
ยิง
ตอนเฮ้ยอุ้ย
รอเดี๋ยวรอก่อน
อุ้ย เฮียอะไรวะ
ดูฝั่งนั้นด้วยผมดูฝั่งนี้
พี่พี่พี่ขอทางหน่อย ไอ้เหี้ยมันยิงจากไหนวะ
นี่จากนั่นแหละ
มันยิงทะลุมาหาพี่อะ หรือเปล่า
ตายคิวจอย มันยิงมันยิงสุ่มกล่องมันทะลุพี่
ต้อง เหี้ย เม็ดดิกอยู่ไหนวะ
ไม่มีพี่ตัดเสื้อผ้าเลย
จะยิงทะลุแม่นขนาดนั้นเลยตัวกูยังไม่เห็น
ตาย
จะยิงอ่ะ
อืม
ไม่ ห่วย
ใครตาย
พี่อะ
โผล่หัวทำไมพี่
แล้วว่ามันคุยกับ
ไม่ไม่ไม่ต้องเก็บศพไม่ต้องเก็บศพ บอกว่าไม่ต้องเก็บศพครับ
แจ็คมันเข้าขวาแจ็คมันเข้าขวา
ดูแล้วครับ
แล้วว่าพี่ไนท์มันคุยกับตี้ใหญ่แล้วตี้ใหญ่ดีสีไม่ไม่มาเล่นมันอะ
อืม
วันที่หนึ่งพฤศจิกา
กดแล้วนะเว้ย
กินแบบพอกินแบบ
ตัววาย
มาละ โอ้โห
ก็มีเศษสามสิบบาทปะ
ไม่
ดักไว้นะ เอ้าทำไมผมเกิด shelter ไม่ได้อะ โอ้จบแล้ว
อะไรอีกอะ
มันมันระเบิดเข้าไปโดนที่นอนหน่อยดิผมว่าเกิด shelter ไม่ได้ นั่นกูก็ลิงกูก็คงวิ่งไปบ้านมึงอะจังหวะนี้ กดเกิด ซี หนึ่งเลย โอ้
จบจบแล้วเลิกเลิก fame point มันไม่ลดไงมันเลยไม่ค่อย มันเลยไม่กลัวบ้านเราเลยแต่เอา
อือฮึ
กับดักเขากลายเป็นศูนย์อะ
อย่างไรแม่งถ้าผ่านมันได้มันก็ไม่กล้าเข้าอ่ะ
อืมถ้า fame point มันลดเพราะระเบิดผมเพราะมันไม่กล้าเข้าเยอะขนาดนั้น เซิร์ฟดีเกิน
เซิร์ฟเซิร์ฟ แผนที่อะไรดีนะแต่ว่าแจกของไม่ค่อยดีเท่าไหร่แจกเยอะเกิน
ซีโฟสิบลูกสิบเอ็ดลูกผมว่ามันเกินไปแต่แจก อย่างนี้มีกำแพงก็เท่านั้นแหละ
แล้วอย่างผมว่ามันหาง่ายเกินว่ะ ซี โฟร์
ผมเซ็งอะที่ผมทำมานี่คือศูนย์เปล่าสามสี่วันอะที่อดหลับอดนอนอะ
โคตรเหนื่อย เหนื่อยแทนพี่ช่วง
เลยเลย
อืม
คือทำไปก็ไม่ช่วยอะไรเลย
อายมากอายมาก
อืม โอเค ใช้ชีวิต
ปิดตำนานครับปิดตำนาน
ใช้เออปิดตำนานใช้ชีวิตมา อยู่ในเซิร์ฟนี้มาประมาณสามอาทิตย์โดน raid เกือบทุกอาทิตย์
อ๋อ
เกือบทุกวัน
ทุกอาทิตย์เถอะ
ที่ทุกที่อย่าเกือบว่าเกือบใช้คำว่าเกือบ
เออว่ะ ทุกอาทิตย์อาทิตย์แรกโดนยิง
อาทิตย์ว่าจะเป็นมัน
อาทิตย์ที่สองโดน raid บ้านโบสถ์พัง อาทิตย์นี้มา
ที่สามบ้านบ้านใหญ่แตก
บ้านใหญ่แตก โอเคจบปิดตำนาน
มัน จองนั้นคือโดนคือเวลาเล่นเล่นตี้เรากับตี้เดอะคิงหนักมากอะ
ปิดตำนานปิดตำนานโจรปล้นโจร
ปิดตำนานไม่ต้องอัดคลิปนะไอเขาตายหาเลยเยอะ
<laughs> ไม่ทันแล้ว ปิดตำนานโจรปล้นโจร
อายเขาไม่ล่ะ